สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำครึ่งปีแรกของปีพุทธศักราช 2566 ซึ่งตรงกับปีเถาะ เรามาถึงชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกแล้วนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม มาดูนะคะว่าในช่วงครึ่งปีแรกตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงท้าย มาดามจะให้เคล็ดลับเสริมดวงสำหรับชาวราศีพิจิก 3 หัวข้อ มาดูกันนะคะว่า การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะมีไหมชีวิตโดยรวมจะมีอะไรเกิดขึ้นและมีอะไรที่จะต้องให้ระมัดระวังหรือจะต้องแก้ไขกันอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าต่อไปมาดามจะออกอากาศ เทปทุกเทปนะคะในช่วงเวลา 6 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกาถ้าเลย 8 นาฬิกาไปแล้วว่าวันนั้นแปลว่าวันนั้นมาดามไม่ได้ลงคลิปนะคะเพราะอาจจะติดธุระหรือติดงานอีเวนต์นะคะ เอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่าสำหรับชาวราศีพิจิกเนาะในช่วงครึ่งปีแรกนี้เขาบอกว่าช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยชาวราศีพิจิกเนี่ย จะอาจที่จะต้องทำอะไรเนี่ย ทำแล้วโฟกัสไปเกี่ยวกับคนในครอบครัวเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เป็นคุณพ่อคุณแม่หรือเป็นเจ้านายหรืออาจที่จะเป็น ผู้ที่มีพระคุณต่อเรานะคะคุณจะอาจจะมีการ พูดคุยตกลงหรือทำสัญญาหรืออาจจะมีการทำเอกสารสัญญาอะไรเกิดขึ้นกับผู้ใหญ่หรือกับเจ้านายมีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นได้ หรือตัวคุณเองนะคะตัวของชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกเนี่ยทำอะไรจะเน้นไปโฟกัสไปที่ครอบครัวนะคะจะนึกถึงคนในครอบครัวนึกถึงคู่ครองของตัวเองเป็นหลัก ทีนี้เรามาดูถึงเรื่อง การงานบ้างการงานของชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกในที่นี้เขาบอกว่าเหนื่อยกับงานนะชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกเนี่ยเป็นคนที่จะต้องทำงานโดยเฉพาะ คุณอย่าทำงานอยู่กับที่นะ คุณจะต้องออกไปพบปะเจอผู้คนหรือมีการที่จะต้องโดยเฉพาะใครที่มีเกณฑ์ของการเดินทางไปต่างประเทศถือว่าดีแต่ไปเหนื่อยไหมเหนื่อยมากนะแต่เหนื่อยแต่ดีเหนื่อยแต่ได้เงินนะคะ เหนื่อยหน่อยสมบุกสมบันหน่อยแต่ได้เงินเป็นการที่ได้เข้าไปทำ เขาเรียกว่าเข้าไปข้องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาชีวิตให้กับผู้อื่นเขาบอกว่าชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกเนี่ยในช่วงของครึ่งปีแรกนี้ถ้าใครมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศจะได้รับการช่วยเหลือจากคนที่เป็นผู้ชายนะคะแล้วก็ ลาภผลรายได้ที่ได้มาเนี่ยจะส่งผลให้กับคนในครอบครัวได้ส่งเสริมครอบครัวได้ช่วยเหลือครอบครัวให้เกิดความมั่นคงขึ้นได้แล้วก็อาจที่จะมีการถ้าใครไปแล้วเนี่ยเงินทองเหลือเขาบอกว่าถ้าได้เงินมากก็ให้เก็บเป็นอสังหาริมทรัพย์นะเมื่องั้นคุณจะเก็บไม่อยู่เพราะคุณจะมีเรื่องที่จะต้อง ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยออกไปโดยเฉพาะพอได้เงินเยอะแล้วจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยทีนี้เรามาดูถึงว่าสำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่ล่ะถ้าฉันไม่ได้ไปต่างประเทศจะเป็นยังไงในที่นี้เขาบอกว่า งานอาจจะเหนื่อยมากหน่อยนะคะแต่ว่า ผลงานจะมีเกิดขึ้นไหมสำหรับคนที่ทำงานประจำเนี่ยช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะผลงานมีไหมผลงานมีแต่ ผู้ใหญ่มองไม่เห็นต้องพูดแบบนี้เลยว่าถึงผลงานมีแต่ผู้ใหญ่มองไม่เห็นดังนั้นน่ะเขาบอกว่าให้ทำอะไรก็ตามให้นึกถึงความมั่นคงในชีวิตของตัวเรารู้จักเก็บรู้จักอดออมรู้จัก เขาเรียกว่ารู้จักวางแผนชีวิตในการใช้เงินอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะสำหรับ ชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกนะ การเงินเป็นยังไงในที่นี้เขาบอกว่ามีเกณฑ์ของการได้เงินก้อนโตๆนะสำหรับชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกในช่วงครึ่งปีแรก แต่ว่าไม่ได้ได้มาง่ายๆกว่าจะได้นี่เหนื่อยเลยแหละเหนื่อยหืดขึ้นคอเลยทีเดียวแต่ถ้าคุณไม่ย่อท้อซะก่อนคุณมีเกณฑ์ได้เงินก้อนโตนะคะ บอกแล้วอย่างที่บอกไปในตอนต้นว่างานของคุณมีโอกาสที่จะได้เงินทองแต่คุณจะต้องรู้จักเก็บซื้อเป็นอสังหาริมทรัพย์อย่าเก็บเป็นเงินสดนะเพราะเก็บเป็นเงินสดคุณจะเบิกใช้มันมือไปเลยเดี๋ยวเอาออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเก็บเข้าไปใหม่มันจะเก็บเข้าไปไม่ได้มันจะมีแต่เอาออกมานะคะเพราะฉะนั้นน่ะซื้อเป็นอสังหาริมทรัพย์อย่างเช่นซื้อเป็นทอง ซื้อเป็นทองปุ๊บเนี่ยเราไปขายขาดทุนละเราก็จะไม่อยากขายเราก็ยังจะเก็บไว้ได้นะคะ มาดูถึงเรื่องความรักกันบ้างความรักสำหรับคนโสดคนโสดมีเกณฑ์พบมีเกณฑ์ขออภัยค่ะมีเกณฑ์พบรักกับชาวต่างชาตินะคะอาจจะได้เริ่มต้นอาจจะได้ เจอคนที่เข้ามาในชีวิตเป็นชาวต่างชาติแต่สำหรับใครที่ไม่ชอบชาวต่างชาติคุณจะเจอกับคนที่ ขออภัยค่ะต่างถิ่นต่างแดนไกลออกไปอยู่จังหวัดไกลๆไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ แต่มีเกณฑ์ที่จะได้พบรักหรือ ใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วอยากรู้ว่าช่วงนี้เป็นยังไงช่วงนี้เขาบอกว่าคู่ครองเนี่ยพูดคุยกันแฮปปี้ดีนะคะ เขาเรียกว่าให้ความร่วมมือกันดี คู่ครองเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะทำอะไรก็ดูจะพูดมีหลักการมากขึ้นหรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้อยู่นะ ทีนี้สำหรับชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกใครที่มีเกณฑ์ที่จะคิดทำธุรกิจหรือลงมือทำอะไรเนี่ยเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วตัดสินใจรวดเร็วนึกอยากจะทำอะไรทำเลยแต่ทำแล้วในที่เนี้ยขี้เบื่อหรือบางทีรักสบาย ทำแล้วอาจจะทำไม่ตลอดรอดฝั่ง ทำแล้วก็พักหรือบางทีก็ทำมั่งไม่ทำมั่งมันจะทำให้เสียหายได้เพราะฉะนั้นน่ะ ในที่นี้เขาเตือนว่า ให้คุณทำอะไรเนี่ยทำให้มันคงเส้นคงวานะคะ ทำให้มันตลอดไปแล้วจะประสบความสำเร็จ สุขภาพมาดูถึงเรื่องสุขภาพกันบ้างนะคะสุขภาพสำหรับชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกถ้าเป็นผู้หญิงนะให้ระวังเกี่ยวกับทรวงอกเต้านมมดลูกรังไข่นะคะหรือแม้กระทั่งไทรอยด์นะคะส่วนผู้ชายให้ระวังเกี่ยวกับต่อมลูกหมากบวมโตนะคะเกี่ยวกับระบบน้ำในร่างกายนะคะอาจจะน้ำในหูก็ได้หรือว่าบางคนก็น้ำท่วมมดลูกก็มีสำหรับผู้หญิงนะเพราะฉะนั้นน่ะเกี่ยวกับระบบน้ำในร่างกายก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องสายตาด้วยนะคะสายตาโดยเฉพาะสายตาข้างขวาใครที่อยู่หน้าคอมนานๆอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสายตาเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ ทีนี้เขาบอกว่า ชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกให้ระวังการถูกเบียดเบียนเรื่องเงินเงินทองทองจาก ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือแล้วเราอาจจะปฏิเสธไม่ออกแต่ก็จะมีการเสียเงินเสียทองอาจถูกเบียดเบียนไปจากคนในครอบครัวนั่นแหละหรืออาจที่เราเต็มอกเต็มใจที่จะให้เพราะว่าในที่นี้เขาบอกว่าให้แล้วก็ไม่กล้าทวง ให้ยืมก็เหมือนให้เลยนั่นแหละนะคะ มาดูถึงเรื่องโชคลาภกันบ้างเขาบอกว่าจะได้รับโชคลาภจากผู้ใหญ่นะคะหรืออาจจะได้รับโชคลาภจากตัวเราเองโดยเฉพาะใครที่เป็นครูบาอาจารย์ได้รับโชคลาภจากตัวเองคืออะไรเราเป็นครูบาอาจารย์เราสอนเราก็จะได้โชคลาภจากการที่เรียกว่า พ่อแม่ของลูกศิษย์หรือแม้กระทั่งตัวลูกศิษย์ใครที่สอนระดับสูงๆหน่อยระดับโตๆหน่อย มันก็จะกลายเป็นว่า เขาจะมีของฝันของฝากของกำนันมาให้เราอยู่ตลอดเวลาโชคลาภจะเป็นลาภลอยแต่ถ้าถามถึงว่าโชคลาภเรื่องด้านหน้าที่การงานมีไหมมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนก็มีให้ด้วยนะคะชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกเนี่ยเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ชอบทำอะไรอ่ะ เพื่อสังคมและเพื่อคนในครอบครัวคือคุณน่ะสามารถแบ่งเวลาได้ทั้งสองฝ่ายนะคะ ช่วยนึกถึงครอบครัวด้วย ทำเพื่อสังคมด้วยเพื่อสังคมในที่นี้ก็คือถ้าใครที่เป็นครูบาอาจารย์มันคือการทำเพื่อสังคมเพราะฉะนั้นสังคมจะตอบแทนคุณกลับมาคุณจะได้โชคลาภจากทางสังคมอย่างเช่นคุณอาจจะมีเกียรติยศชื่อเสียงจากการที่คุณทำมานานและสะสมเกียรติยศชื่อเสียงทำให้คนพูดต่อบอกต่อทำให้งานคุณดีหรืออาจที่จะมีของฝันของฝากของกำนันในช่วงปีใหม่ในช่วงตรุษจีนช่วงสงกรานต์อะไรแบบนี้นะคะก็จะมีเข้ามา ทีนี้มาดูถึงเรื่องศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยจะมีไหมเขาบอกว่า ชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกเนี่ยคุณอาจที่จะศัตรูของคุณก็คือการแข่งขันกับตัวเราเองนะคะคือการที่เราต้องทำอะไรแบบกระตือรือร้นอย่าอ่อนไหวง่ายอย่าเขาเรียกว่า คุณเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายอะไรใครบอกดีก็ทำอะไรใครบอกว่าโอ้ยไม่ดีอย่าทำเลยทั้งที่ทำแล้วรู้สึกว่าดีอยู่แต่พอเขาบอกว่าไม่ดีคุณก็ไม่ดีตามเขาไปด้วยเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกทำอะไรต้องมีความหนักแน่นในตัวเองอย่าอ่อนไหวง่ายอารมณ์ของคุณคือศัตรูของตัวคุณเองนะคะคือการอ่อนไหวถ้าคุณไม่อ่อนไหวลาภผลรายได้จะมาจะทำให้คุณน่ะมีลาภผลรายได้ที่ดีหรือถ้ามีลาภผลรายได้ที่ดีหรือได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้อะไรที่พิเศษพิเศษอย่าไปบอกให้คนรู้จะก่อให้เกิดศัตรูได้เลยนะคะทีนี้ เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ อย่าไว้ใจคนในครอบครัวหรือลูกน้องบริวารที่ใกล้ชิดมากจนเกินไปด้วยนะเขาเตือนว่า ชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกระวังการถูกยักยอกการถูกเบียดเบียนการถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะจากการที่เรียกว่าคนใกล้ชิดคนในครอบครัววงศาคณาญาติก็ว่าได้นะคะต้องระวังตรงเรื่องนี้ด้วยเรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะคะ อ่ะทีนี้มาดามจะให้เคล็ดลับเสริมดวงสำหรับชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิก3หัวข้อคุณจะเลือกทำทั้ง3หัวข้อเลยก็ได้หรือจะทำหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งก็ได้นะคะสุดแล้วแต่ความถนัดหรือว่าความต้องการของคุณหรือจะไม่ทำสักหัวข้อเลยก็ได้ หัวข้อแรกนะคะ ที่มาดามจะให้ทำคือใส่เครื่องประดับสีฟ้าหรือพลอยสีฟ้าหรือหินสีฟ้าก็ได้ ถ้าเป็นหินสีฟ้าก็ให้พกติดตัวนะคะพกใส่กระเป๋าไว้ก็ได้นะคะหรือไม่ก็ใส่เครื่องประดับสีฟ้าในวันจันทร์นะคะในวันจันทร์ให้ใส่ตอนช่วง 14:40 น.ถึง 15 น.ใส่ตอนช่วงระยะเวลาเนี้ยใส่ตอนไหนก็ได้ให้ใส่ในวันจันทร์เพื่ออะไร สีฟ้ามันคือสีฟ้าแทนวันศุกร์ไงคะเรื่องความรักการเงินเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้รักดีๆเราก็ใส่และอธิษฐานในวันที่เราใส่ขอให้พบรักที่ดีๆขอให้ความรักที่เข้ามาเป็นคนดีที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้หรือถ้าจะขอเรื่องเงินเงินทองทองเราก็ขอให้เรามีโอกาสได้ลาภก้อนโตหรือว่าได้เงินก้อนโต ทำธุรกิจอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ ทีนี้เรามาดูหัวข้อที่2ให้ทำในวันจันทร์นะอันนี้มาดูหัวข้อที่2นะคะหัวข้อที่2สวดพระคาถาประจำวันอังคารนะคะ8จบ ในวันอังคารสวดพระคาถาประจำ ประจำวันอังคาร 8 จบ เวลา 7:10 น.ถึง 7:30 น.เพื่ออะไรเพื่อความกระตือรือร้นของตัวเรา ในดาวอังคารเนี่ยเขาบอกว่าเป็นดาวของความกล้า กล้าสู้กล้าลุยกล้าชนนะคะกล้าได้กล้าเสียเป็นดาวของความที่เรียกว่าใจนักเลงใจร้อนนะคะเพราะฉะนั้นอาจที่จะ เวลาที่เราสวดพระคาถาเนี้ยก็ต้องบอกเลยว่าขอให้ข่มความใจร้อนของเราลงนะคะให้เรามีสติมีเหตุผลมากขึ้นและขอให้เราทำอะไรด้วยอย่างมีสติปัญญาและประสบความสำเร็จนะคะ ในที่ดาวอังคารเนี่ยดาวเก่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณทำอะไรคุณประสบความสำเร็จแน่นอนอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะต้องสู้ต้องลุยต้องบุกเบิกด้วยตัวเอง อ่ะมาดูหัวข้อที่3สำหรับผู้ที่เกิดราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกว่าจะต้องซื้ออะไรซื้อเสื้อสีเหลือง2ตัว ซื้อเสื้อสีเหลือง2ตัวเนี่ย ไม่ต้องซื้อไปให้ตัวเองก็ได้นะซื้อแจกไปก็ได้สำหรับแจกคนที่เขากำลังยากจนนะคะหรือคนที่ไม่ค่อยมีเสื้อผ้าที่จะใส่แจกน้องที่บ้านเขาเรียกว่าอะไรอะ บ้านพักเด็กอะเนาะที่ว่าเด็ก อนาถาเด็กยากจนเด็กที่พ่อแม่เอามาทิ้งอะไรอย่างเงี้ยซื้อเป็นเสื้อสีเหลือง2ตัว ในวันอาทิตย์นะ ช่วงเวลา 11:00 น.ถึง 11:30 น.ให้เริ่มซื้อในช่วง 11 น.ถึง 11:30 น.นะซื้อเสื้อเหลือง2ตัวแล้วก็เอาไปบริจาคซะ เวลาเราบริจาคเนี่ยก็ขอให้ชีวิตของเราเนี่ย พบแสงสว่างเพราะเราทำในวันอาทิตย์มันก็แทนดาวอาทิตย์นะคะทำในวันจันทร์ก็เสริมเสน่ห์ให้กับตัวเราเองขอให้ชีวิตเราพบแสงสว่างขอให้มีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะขอให้เราติดต่อเจรจาพูดจาอะไรผู้หลักผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งลูกค้ารู้สึกชื่นชอบในสิ่งที่เราพูดในสิ่งที่เราทำ พูดในสิ่งที่ดีๆอธิษฐานที่ในสิ่งที่ดีๆทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งดีๆก็จะไหลเข้ามาในชีวิตเราเองนะคะก็จบคำพยากรณ์สำหรับ ชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกแล้วนะคะใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นและเป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ